อ่ะต่อ ไม่รีครับไม่รีครับ Suicide Squad รู้จักป่ะทีเดียวไปเลยครับยาวๆฮะยาวๆ ไม่รีเคยดู live stream กวินไหม live stream กวินไม่มีการรีครับเรายอมรับในทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ Master Ball ก็ปาทิ้งมาแล้ว เฮ้นายกับฉันมาสู้กันเดี๋ยวนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่ใจ ร้อนไปหน่อยแล้วไอ้หนูฮะ ก่อนจะสู้กันนะตั้งชื่อให้โปเกมอนก่อนไหม Master Ball ผมก็ปาใส่นกมาแล้วเอาอย่างนี้เถอะ โอ้อ๋อต้องแนะนำตัวก่อนไม่ใช่ตั้งชื่อก่อนแนะนำตัวฉันชื่อฮาอุนะ เป็นผู้ช่วย อ๋อไม่ใช่ คู่หูของฉันก็คือเนียบี้ อาชิมาริของนายเท่มากเลยนะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอุตส่าห์ชมโอเคงั้นเรามาสู้กันเลย ขอเรียกฮาวฮาวอ่ะจะเรียกฮาวฮาอุไม่ได้ฮาวก็ได้อ่ะฮาวก็ได้ เขาบอกเหมือนกับว่ารอคอยเรามาตลอดนะอยากจะสู้กับเรามาก จริงๆอ่ะฉันไม่ชอบเลยนะที่เอาโปเกมอนมาสู้กันนะแล้วมันอาจจะบาดเจ็บได้แต่ว่าฉันจะดูก็แล้วกันนะ เอาล่ะนี่คือการต่อสู้ครั้งแรกของเรานะ อ๋อนี่คือหลานของคาฮูน่าฮาลาครับ ไม่ต้องออมมือกันนะสู้อย่างเต็มที่เลยก็แล้วกัน นี่จะสู้กับฉันใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้ว อาชิมาริเรากล้ามโตขนาดนี้กินเวมา2กระปุก วันนี้ผมไม่ปา Master Ball ว่าวแน่นอน นะ มีคนชอบมาถามบอกเอ้ยปาจริงเปล่าแบบแกล้งปาจริงครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สติมีครับวันนั้นปาตอนตี 2อ่ะมัน stream มา10 ชั่วโมงแล้วมันไม่ไหวแล้วตอนนั้นอ่ะ ดูท่าดูท่าดูท่า Water Gun ครับ ท่าเวทฮะ แต่กล้ามโตครับ ลด speed อีกเนี่ยช้ากว่าเนี่ย จะบ้าตาย ใช้ท่าสวยๆให้ดูใช้ท่าสวยๆให้ดู เอาเลยเนี่ยบี้ยิงไฟโอ้โหท่ามันสวยมากเกมภาคนี้นี่สุดยอด นี่แหน่ร้องแง่ ไอ้พลังโจมตี ลองใช้ท่าพาว ตบดู ไอ้มันร้องเหมือนกัน เฮ้ยลด attack เราเหรอกล้ามเราโตนี่แหละท่านี้แรง มีกล้ามทำไมเนี่ยลูก สุดท้ายก็ใจตาเวทแรงกว่า คือมันไม่ใช่เนาะมัน เห็นแต่ละคนในเฟซแบบ โพสต์กันนะแบบเย่ทีเดียวได้โมเดสเลย จะบ้าตาย ดูดิ attack 13อะเท่ากับเวทอะ โธ่ ดัสกิ โอ้โห ขนลุกสู้เลยเนี่ยโอ้โหอาชิมาริของนายเจ๋งมากเลยสุดยอดสุดยอด เอาล่ะเอางี้นะพรุ่งนี้ฉันจะออกไปละ เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นปิ๊งปิ๊งนี่กวิน ขอดูหินประกายแสงของนายหน่อยได้ไหม หินส่องแสงของนายอ่ะเอาให้ดูครับ เอ๊ะหรือว่านี่จะเป็น คุณปู่ฮะ หรือว่ามันอะไรล่ะบอกมาสิ นายเนี่ยถูกช่วยโดยคาปูโคเคโคที่สะพานแห่งนั้นใช่ไหมเห็นว่าอย่างนั้นใช่ไหมกวิน ใช่ครับคาปูโคเคโคมาช่วยผมไว้ อ๋อก็เลยได้หินอันนี้มานะครับ คาฮูน่าบอกว่าการที่นายมาที่ภูมิภาคอาโรล่าแห่งเนี้ยอาจจะเป็นชะตาอะไรบางอย่างที่นายจำเป็นจะต้องมาที่นี่นะ ขอฉันยืมหินนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ไม่ต้องห่วงยังไงพรุ่งนี้ตอนเย็นฉันจะคืนให้ ดูเหมือนว่า นายเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์ที่ดีได้แน่ๆเลยนะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาร่วมเทศกาลกับเราด้วยมีงานเทศกาลด้วยทางนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมด ฉันจะเดินไปส่งนะจะได้รู้ว่านายปลอดภัย ลิลลี่ มากับเรามากับเราด้วย ฉันไม่อยากจะเสียเธอแล้วก็โปเกมอน ที่มีค่าของเธอไป โอเคค่ะฉันจะดูแลมันอย่างดีไอเนบบี้ก็เดินยังเลยเนี่ยบอกว่าอย่าออกมาจากกระเป๋าปะโท ตลอดไอเนบบี้เดี๋ยวเหอะ กลับมาที่บ้านครับ ผมว่ามันต้องมีสักจุดหนึ่งของ live stream เนี้ยที่แบบ คนดูรอผม fail แล้วผมไม่ fail อ่ะ แล้วพวกคุณจะแบบ เดี๋ยวคอยดู ลูกรักได้โปเกมอนกลับมาแล้วเหรอ อย่าให้แม่รอสิมาขอแม่ดูหน่อย หัวเราะไปเลยครับหัวเราะไปเลยครับเดี๋ยวมันต้องมีเดี๋ยวรู้กันนะเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวช่วง Wonder Trade ช่วงอะไรเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหแม่รักมันเลยนะเนี่ยโอ้โหเพราะมันน่ารักใช่ไหมคุณแม่ อ๋อ ใช่ลูกเลือกได้ถูกต้องเลยนะ มันน่ารักแล้วก็เท่มากๆเลยอ่ะ ลูกกับเจ้าหนูตัวนี้จะต้องเข้ากันได้ดีแน่ๆนะแค่เห็นลูกสองคนเนี่ยก็มีความสุขแล้วอ่ะไปทักทายกันเนี้ยหน่อยครับอาชิมาริ มันร้องว่าบาเหรอ บ้าอะไรอย่างเงี้ยนะร้องบ้า ผมบอกไว้เลยโปเกมอนที่ผมชอบที่สุดของภาคนี้ที่เป็นภาคใหม่นะคือ จริงๆก็ชอบหลายตัวนะครับโปโกเกโกก็ชอบแต่หนึ่งในนั้นคือมังกรภาคใหม่คอมโมโออยากได้มากเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ ต้องได้ มีคนมาเรียกอีกแล้วเหรอไปเปิดประตูทีสิลูกมีคนมากดกิ่ง เอาล่ะได้เวลาไปที่งานเทศกาลแล้วก่อนอื่นนะ ตอนนี้นายเป็นโปเกมอนอย่างแท้โปเกมอนเทรนเนอร์อย่างแท้จริงแล้วนะฉันต้องแสดงอะไรบางอย่างให้นายดูมาที่ถนนหมายเลขหนึ่งกับฉัน ไปที่ถนนหมายเลขหนึ่งครับ โอเคไปสนุกกับ เพื่อนใหม่นะลูกนะ ดูมาเพิ่งชั่วโมงเพิ่งเจอแต่เทคจริงผมสนุกนะ มีแต่เทคก็จริงแต่ผมสนุกมากเลยนะภาคนี้ นี่เร็วหน่อย ผมจะเอาแต่ตัวที่ Wonder Trade มาจะเป็นตัวแบบ Alola Form หรือว่าตัว Gen 7 เท่านั้นนะเป็นตัวใหม่นั่นเองอะนะที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ นี่มาทางนี้ นายรู้ใช่ไหมว่าบางทีโปเกมอนก็จะออกมาจากหญ้าสูงพวกนี้ มีป๊อปปิโลแล้วนี่มีอาชิมาริแล้วนี่ นอกจากต่อสู้กับโปเกมอนป่าได้แล้วยังสามารถจับมันด้วยนะฉันจะสอนวิธีการจับก็แล้วกัน จับมา20 ปีแล้วฮะศาสตราจารย์ อ๋อซูซูเคระครับ ไปเลยอีวังโกะ ตีปัก ไม่ได้อะไรนะไม่ได้แบบงอนหรืออะไรนะแต่อีวันโกะเก่งกว่าอาชิมาริผมอะ บอกตรง ตรงสายด้วย ตีแรงก็ใช้ tackle อาชิมาริมันคือ starter นะเว้ยอี วันโกะมันแค่แบบตัวป่า จับซูซูเคระได้แล้วฮะ เขาเรียกอิจฉาหรือเปล่าคุณผมไม่ได้อิจฉาผมเฉยๆอะ โปเกมอนป่าบางทีก็สามารถที่จะจู่โจมมนุษย์ได้นะตอนเข้าไปใกล้ แต่ถ้าจับมันได้มันก็จะเข้าร่วมทีมกับเราแล้วคอยช่วยเหลือเราได้ด้วย ถ้าสู้ เยอะเกินไปก็กลับไปพักที่กับคุณแม่ได้นะเอาโปเกบอลแล้วก็ยาไปก็แล้วกัน สวัสดีครับแอดวินสวัสดีครับ เพิ่งเข้ามาใช่ไหม วันนี้มีแต่เรื่องดีๆ Wonder Trade ตัวแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกวิน comeback น้องสามารถกด Y ปาบอลได้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกวิน comeback ครับเราจะ Wonder Trade ตัวแรกกันแล้วตัวเดียวเท่านั้นครับได้ตัวใหม่ปุ๊บเราเลิกเลยนะฮะ ตัวใหม่ก็ขอเป็นตัวดีๆนะอย่าเอาตัวแบบแปลกประหลาดมาจริงๆตัวใหม่อะผม ตื่นเต้นหมดแหละแต่ นิดนึงนะขอแบบเท่ๆเฟี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอหน่อยขอหน่อย แล้วก็ ขอนิสัยดีๆด้วยเพราะเราต้องเล่นไปจนจบเกมนะครับอ่ะจับซูซูเคระได้แล้วครับ Register โอ้โหสวยมากเลยอะ ยังกูสเหรอ ยังกูสจริงๆยังกูสผมชอบนะแต่ ถ้าจะให้ใช้มันตั้งแต่ต้นจนจบอะ ผมว่าผมน่าจะได้ตัวอื่นเอาจริงๆนะ เฮ้ยยัง trade ไม่ได้เว้ยใช่ปะ ยัง trade ยัง Wonder Trade ไม่ได้ปะ เก็บไว้ก่อนโอเค ขอเลื่อนช่วงกวิน comeback ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรา comeback ทีเดียวแล้วคุณแบบ รับไม่ได้อ่ะผมแบบ super comeback อะไรเงี้ยมา สบตาการสู้กันเลย อย่าเพิ่งหัวเราะอย่าเพิ่งหัวเราะ อย่าเพิ่งหัวเราะ big comeback มาแน่นอนครับ ฮัชชา เดี๋ยวจบ part เดี๋ยวจบตรงเนี้ยเดี๋ยวจะตัด part นะฮะ จบไปงานเทศกาลเนี้ยเดี๋ยวจะตัด part นะฮะ โอ้ยตัวมันใหญ่เนอะ ลัตต้าอโรล่าฟอร์มเนี่ย โอ้โห อยากจะปาบอลใส่เหลือเกิน คือผมไม่ใช่ว่าแบบเป็นพวกย้ำคิดย้ำทำนะแต่ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมลัตต้าโอเคลัตต้ามันเร็วกว่าอยู่แล้วแหละ นะฮะมันได้ตีก่อนแต่ทีเนี้ยโปเกมอนตัวอื่นที่จริงๆแล้วเราควรจะเร็วกว่ามันนะ กูจะช้ากว่ามันไงเพราะนิสัย Brave ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยสักนิดเดียวดู speed แม่งต่ำที่เดียวดินแล้วเอา attack มาเยอะๆทำไมมันไม่ได้ใช้ไง มันไม่ได้ใช้ มองบนมากตอนเนี้ย สู้เลยสู้เลย มา อย่าหัวร้อนครับ ไม่ได้หัวร้อนนะเฉยๆอะ ถ้าช้ากว่าคาตาปี้นะ ซึ่งไม่น่าหรอก โอ้เร็วกว่าคาตาปี้โอ้โห ไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนในการเล่น starter ที่แม่งควรจะเก่ง โอ้สู้สองตัวเหลือครึ่งหลอด ชนะแล้ว การสู้กับเทรนเนอร์ต้นๆมันไม่ควรจะตื่นเต้นขนาดนี้ปะวะ เฮ้ยมีบอลให้เก็บด้วยอ่ะ โปเกบอลเดี๋ยวขอเติมเลือดก่อน เคยปะ เล่นเกมโปเกมอนอ่ะ ชั่วโมงแรกอ่ะใช้ potion เลย ถามจริงๆมันเคยมีใครทำไหมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตกูเลยนะเนี่ย อ่ะไปต่อลูกไปต่อ ปิดนี่หว่า มีทางบอกมีปิดทางมีให้ไปได้แค่ทางเดียวแบบนี้ผมไม่หลงแน่นอน ก่อนหน้านี้แบบไปได้หลายทางไม่มีทางกั้นไม่มีอะไรเงี้ยหลงกระจายเลยแต่อย่างเงี้ยไม่หลงแล้วนะฮะ ขึ้นดูนิสัยนกหน่อย เอ้ยยังกูตัวนี้ไม่จับไม่นะฮะไม่จับ เดี๋ยวขอผ่าน สักช่วงหนึ่งก่อนค่อยจับทีเดียว อันนี้โดนัลด์ทรัมป์ตอนยังเด็กนะครับ ตัวเมียด้วย เพื่อนๆวันนี้ที่ดูอยู่นะครับก็ กดให้ทิปได้ที่ข้างล่างนะครับ รับทิปนะฮะมีหลายช่องทางมากครับบัญชีธนาคารหรืออะไรเต็มที่เลยฮะก็ นานแล้วนานๆเราพูดทีขอบคุณมากนะฮะที่ถ้าให้กันมีคนให้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละ Make win get again จะเป็นไปได้งั้น ไป เทศกาลในเมืองอิกิอ่ะจะเริ่มแล้ว รีบๆไปเลย อ๋อลง อ๋อมาผิดทางเหรอ465โอ้ยอดมาก ขนาดมันกั้นทางไว้แล้วนะ เดินผิดอีกอ่ะ ขอ500นะวันนี้ ทำได้เปล่า นี่แน่ ทำไมภาคนี้มัน เทรนเนอร์มันเก่งวะ พี่คุงครับอย่าย้ำเด้ คนมาทีหลังเขาจะได้ไม่รู้ อย่าลืมกดติดดาวให้ด้วยนะ น่ารักมากทุกคนโอ้เรียน disarming ท่าเวทอีกป่าวะ disarming voice อะ ตีเด็กแล้วเอาเงินมาอีก48โปเกดอลลาร์โคตรโหด กดเฟฟครับคุณลิงครับไม่ใช่แฟบฮะเฟฟฮะเฟฟ เมื่อกี้คุณเดียบอกให้ดูนิสัย ดูไม่ทันแล้วขอโทษที อ้าวทันเดี๋ยว ถึงงานเทศกาลแล้ว คาฮูน่าฮาลาครับคนนี้ชื่อฮาคูน่าชื่อฮาลาเป็นฮาคูน่าของเกาะนะครับ ภูมิภาคอาโลล่าเนี่ยเกิดจากเกาะ4เกาะรวมกันนะครับแล้วแต่ละเกาะก็จะมีผู้พิทักษ์โปเกมอนผู้พิทักษ์ของแต่ละเกาะด้วยนะครับงานเทศกาลในวันนี้เนี่ยก็มีขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณต่อ เทพพิทักษ์โปเกมอนเทพพิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะครับที่คอยดูแลรักษาเราเสมอนะครับ เราจะเรียกมันว่างานเทศกาลก็ได้นะฮะ แต่ว่าก็มีอยู่แค่นี้แหละนะไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะ พวกเราอาจจะไม่ได้มากันเยอะแยะนะครับแต่ว่าทุกๆคน อ๋อเราอาจจะมีกันไม่เยอะแต่ทุกๆคนก็มาที่นี่นะคือเมืองนี้อาจจะเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ไปดูนิสัยพี่ เพกหน่อย ดูนิสัยพี่เป๊กหน่อยแซสซี่ ยังไงก็ Wonder Trade ออกอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้แคร์อะไรแบบ สักดีๆสักอย่างวันนี้เนี่ย จะบ้าตาย นี่ฮาว โอ้ให้ตายเหอะฉันนึกว่านายจะไม่มาซะแล้วเนี่ยนี่เนียบี้ของฉันน่ะรอนายตั้งนาน เงี้ยว ไม่มีใครบอกแล้วนายเหรอว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน เอ๊ะมาตรงเวลาพอดีเลยนะ เนบบี้เอาอีกแล้วครับดื้ออีกแล้วฮะ โอ้วันนี้จะมีการต่อสู้นะครับเราจะต่อสู้กันในนามของคาปูโคเคโค ใช้ท่าไม้ตายที่ดีที่สุดของเรา เราจะทำให้กับท่านคาปูโคเคโคเนี่ยพอใจนะครับ พวกนายก็จะเข้าไปต่อสู้ด้วยเหรอโอ้ฉันไม่ชอบเห็นโปเกมอนบาดเจ็บเลยอ่ะแต่ว่าดูเหมือนว่าเนี่ยจะเป็นงานสำคัญเลยนะยังไงฉันจะดูพวกนายสองคนก็แล้วกัน มีย้อนหลังใน YouTube แน่นอนครับไปตามกันได้เลย เอาล่ะขอฉันรักษาโปเกมอนของนายให้เลือดเต็มก่อนนะ พร้อมจะ battle หรือยังกวินจะใช้มันแทร็กไหมไม่ครับยังไงก็ต้อง Wonder Trade ออกก็เลยจะไม่ใช้นะฮะ ผมดู470แล้ว ทำลายไม่ดิสถิติของภาคที่แล้วคือ477ครับวันนี้ขอ500ฮะ โลภมาก สำหรับทุกชีวิตบนเกาะแห่งนี้ และคนที่เขารับการ ทดสอบของ เกาะแห่งนี้ โดยใจที่เต็มเปี่ยม เราภาวนาขอให้การปกป้อง ของคุณและทุกคนในเกาะเมเลเมเล่ การต่อสู้ครั้งนี้ ขอบูชาให้แก่ท่านเทพผู้พิทักษ์คาปูโคเคโคของเรา คนแรกครับ หลานของ คาคุนะฮาราครับ ฮาอุฮาวนั่นเอง แล้วก็กวินนะครับ มา battle ครับ battle นี่อาชิมาริ ดูแลกวินด้วยนะ เฮ้ยถ้าหากเราสนุกกับการต่อสู้แล้วก็มันก็จะเป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมมากใช่ไหม กวินฮาว ดึงพลังของโปเกมอนของเจ้าออกมาให้เยอะที่สุดนะ ไปเริ่มครับ นี่ถูกท้าโดยเทรนเนอร์ฮาว เป็นจุดหา ตัวแรกธาตุน้ำ ตัวที่สองธาตุดิน มันปล่อยจูจูออกมา ลงรักเหรอเฮ้ยเจ้อ ลบ attack ไม่เป็นไรใช้ท่าเวท ถึงนิสัยเราจะบวก attack ก็ตาม เนี่ย รับได้อยู่แล้วเบาๆ สายกล้ามอยู่แล้วเราอ่ะ สัญลักษณ์ OS มันบางนิดเดียวเองครับ ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเองให้เขาหน่อยนะ แต่มีคนจำสัญลักษณ์ Online Station ได้ก็ดีครับ อ๋อ ผมใส่ผิดด้านใช่ป่ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ยิงน้ำไป ย้ายไปไว้ทางซ้ายครับผม ขอใช้ท่าสวยๆ ให้เห็นก็แล้วกัน อุ้ยตาย เขาถ้าไม่โดนขี้ยังไงเราก็ไม่ตายหรอก Yes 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 มันจะต้องดีใจกับการเอาชนะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดูดิ นี่ขนาดมีนิสัยบวก attack นะ มันก็บวกทีละหนึ่งอะเลเวลละหนึ่งตลอด สุดท้าย special attack แม่งก็เยอะกว่า 487 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นะฮะถึง500ปุ๊บเฮนะฮะ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเพื่อนๆที่อยู่ตั้งแต่แรกครับตบมือให้เขาหน่อยฮะที่เพิ่งเข้ามาครับอยู่กันนานๆนะฮะ โอ้คาปูเคโคจะต้องชอบมากแน่ๆเลยการต่อสู้เมื่อกี้มันยอดมากเลย นี่เป็นการต่อสู้ที่ดีจริงๆเลยนะ ขอบคุณมากครับตบมือให้กันแบบนี้ คนที่เข้ามาใหม่อย่ากดออกนะครับโดนกดดันฮะตบมือเต็มไปหมดเลยฮะอู้คาปูมาแล้วครับได้ยินไหม นั่นคือเสียงเพลงของคาปูโคเคโค เกือบลืมไปเลยเอานี่ไปด้วยนะกวิน สุดยอดสุดยอดทำไมคนมันลดวะ เดี๋ยวเลิกตบเลิกตบเลิกตบพอแล้วพอแล้วพอแล้วเขานึกว่าตบไล่นะตอนนี้ ใส่แซดลิงขึ้นมาแล้วครับ ทำไมคนมันลดวะ คือมาดูเด็กตบกันมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> สนุกมัน คาคุนะฮาราบอกว่าถ้ามีอันเนี้ยเราก็สามารถดึงพลังของ Z Power ออกมาได้นะครับ ให้เราไปตามหาแล้วก็เก็บสะสม Z Crystal นะครับระหว่าง บททดสอบในเกาะต่างๆนะครับเราก็จะสามารถดึงพลังของ Z Power ของโปเกมอนของเราออกมาได้นะครับ ดูเหมือนว่าคาปูโคเรโคะจะชอบนายทีเดียวนะเนี่ย ตายคาปูชิโน่ไม่ใช่ เอาล่ะมีภารกิจให้ ได้เวลาออกไปแล้วก็เริ่มบททดสอบแห่งเกาะได้แล้วนะครับถ้าหากไปครบทุกเกาะเนี่ยก็อาจจะเข้าใจนะครับว่า ภารกิจนั้นคืออะไร บททดสอบของเกาะนะเกาะทั้ง4เกาะ นายจะต้องเดินทางไปที่แต่ละเกาะในภูมิภาคอาโรล่า มันคือบททดสอบเพื่อที่จะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ นี่ฉันรอจะผจญภัยไม่ไหวแล้ว ไว้ฉันจะมาเล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกันนะ ผมรู้ว่าไม่ได้คิดร้ายหรอกแต่ขอเอาออกนิดนึง ลีเลียเขาบอกเขาอยากจะไปขอบคุณคาปูโคเคโคะนะครับที่ ช่วยเนบบี้ไว้คราวที่แล้วนะครับ แล้วนายก็ช่วยเราเหมือนกันนะกวิน ถึงแม้ว่านายจะเป็นแบบ นายยังไม่คุ้นเคยกับที่นี่ก็ตามนะฮะ ศาสตราจารย์ทักมาครับ นี่เด็กๆกลับบ้านได้แล้วฮะโอ้คงต้องลากันแล้วนะกวินฉันไปก่อนนะ แน่ คุณแม่ ลูกรักแม่กลับมาแล้วเมียว โอ้กวินก็กลับมาแล้วเหมือนกันเหรอ นึกว่าจะอยากอยู่ที่เมืองอีกีนานกว่านี้ซะอีกนะลูก คุณแม่สวยๆโดยเฉพาะหลังจากการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่เมื่อกี้เนี่ย แม่แบบ ตราตรึงใจมากเลยที่เห็นลูกสู้เมื่อกี้นี้ คงจะเป็นเรื่องดีนะถ้าลูกไปรับบททดสอบแห่งเกาะไม่เป็นห่วงลูกเลยวันนี้ ดูเหมือนว่าแม่จะต้องไปออกเดทกับเตียงนอนซะหน่อยแล้วนะคือแม่ง่วงนั่นแหละแม่ใช้คำแล้ว เชียร์ลูกไงตื่นเต้นไงฮะเหนื่อยครับ ดึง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  วันต่อมา เดี๋ยวค่อยตัด part หลังจากมัน cutscene ตรงนี้จบนะฮะ แม่อยากรู้จริงๆว่าวันนี้ จะต้องเจออะไรบ้างขอตัดตรงนี้แล้วกันแล้ว part ต่อไปก็เริ่มตรงนี้แหละครับ